สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้ ก็ นำกล้วยไม้นะครับมาให้ชมกัน ครับ อันนี้ ชื่อของเขาก็คือเอื้องระย้าทองนะครับ แทงช่อสองช่อนะครับ เป็นกล้วยไม้ขนาดเล็กนะครับ ก็ดอกจะบานทยอยบานนะครับจากข้างบนลงมา กล้วยไม้ตระกูลนี้กลุ่มนี้ก็ในประเทศไทยพบอยู่สามชนิดนะครับ ดอกเล็กๆนะครับดอกไม่ไม่โตแต่ว่า มีความสวยงามอ่อนช้อยนะครับ ดอกบานทนนะครับ บานนานหลาย หลายอาทิตย์นะ ทยอยบาน นะครับ อันนี้ใบรู้สึกว่าจะโดนฝน เยอะ ก็เลยจะ เศร้าๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ